สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ และว่าช่องเซียงบีนกเขาใหญ่ วันนี้ยามมื้อแลงวันศุกร์ครับพี่น้อง ศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับศุกร์สุดท้ายของเดือนมกราคม ปีใหม่ผ่านไปเร็วครับพี่น้องเอ้ยผ่านไปแล้วเดือนหนึ่ง วันนี้ยามมื้อแลงนะครับหลังจากที่ เสร็จภารกิจแล้วผมเอาเจ้าสำอางนะครับผม ออกมาซ้อมข้อเล่นครับพอ วันอาทิตย์นะครับว่าสิพาไปปาจีน กับเจ้า นำขบวนครับพี่น้อง นั่นคันโยนแล้วครับ เจ้าสมางนี่ทายขนเต็มแล้วครับผมทายขนหน่อยซื้อหรอกครับเพราะว่าบ่ล้นอีกแล้ว ก็เลยเอากรงลงมาเทขี่เทขนออกครับ ครับเอามาซ้อมข้อเล่นนี่นี่แหละพี่น้องพอได้ตากแดด กลับมาตลาดกลับมาตลาดจังสิมาเบิ่งครับผม เอฟ ซี ก็ โทรมาหาหลายท่านอยู่ครับสร้างดินเหยียดเพราะว่าตอนนี้ดินเหยียดหมดแล้วเด้อครับเด้อ เหลือแต่ไม้กระดูกใสครับวันนี้ก็ส่งไม้กระดูกใสไปให้ เอฟ ซี พี่สุเมธจังหวัดนครปฐมนะครับเพิ่นสร้างรอบที่สองแล้วมันว่า เอาไปแล้วนกคึกดีอาจารย์ว่าซั่น นกหาวดีพนะทีมงานขออีกว่าซั่น สิบทอนยี่สิบทอนครับวันนี้ส่งไป ไปนครปฐมครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเราก็ ตอนนี้ก็ไม่ดุใสกับพ่อมีอยู่ครับพี่น้องพ่อได้ส่งอยู่ครับ สามารถโทรมาได้เดี๋ยวถ่ายคลิปสิให้เบอร์โทรครับ เอฟ ซี หลายท่านก็โทรมาสอบถามเองได้ไปต่อนกเมืองกาญมาซั่นนะ ก็ธรรมดาครับผมเมื่อยเนี่ย <laughs> ขึ้นภูเขา ไปหาประสบการณ์ครับพี่น้องได้บ่ได้เป็นอีกเรื่องนึงหรอกครับ คือผมเคยบอกตอนโน้นๆแหละครับบอกหลายปีแล้วว่า ต่อนกสิหวังแต่ได้อย่างเดียวมันบ่ม่วนครับผม ได้แน่บ่ได้แน่ พระอาจารย์ผดุงแล้วว่าได้ซุมื้อนี้มีหม่องขังบ่นก <laughs> ธรรมดาครับผมของเล่น เจ้าสมังท้ายคนเต็มแล้วครับในเวลา ออกลาแต้มแล้วกับเจ้าน้ำขบวนน้ำขบวนคือแห้งพี่น้องขันหนย่ำขึ้นครับโอ้ ใส่กันตั้งตีสี่คนครับเปิดไฟบ่ได้เลย กับเจ้าของขวัญนะครับแต่ว่าเจ้าของขวัญตอนนี้ ซีเมนต์ท้ายขนครับพี่น้องขนล้นไล่หลาย ครับบ่เป็นหยังครับธรรมชาติของนก โทรคุยกับพี่วิชาญอยู่ ดีแล้วนกไปหาเจ้าของใหม่แล้วมันถ่ายขนมาสั่นว่า ธรรมดาของมีชีวิตพี่น้องพวกละขนเต็มจังเล่นกันครับพอนาฮ้อนนี่ก็สิบ่ได้ต่อปานใดดอกครับผม เหลือเจ้าไม้เจ้าน้ำขบวนแล้วก็ เจ้าสำอางนี่ล่ะ เอาไปตลาดก่อนครับผมจังกลับมา นกเขาห่วมเจ้า สำอางครับพี่น้อง พอได้ซ้อมข้อเล่นครับกลับมาตตลาดได้ยินแต่เสียงเหียก ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับเป็นการซ้อมนกหลังจาก ขนน้อยล้น ก็ล้นหลายเติบอยู่เด้อครับล้นจนตกใจพุ่นล่ะว่ามันสิถ่ายหลายนะ คันถ่ายหลายวันที่เจ็ดนี่ผมว่าสิเอาเมื่อบ้านนำซั้นเดะ เอาไปมาว่าบ่ถ่ายหลายก็เลยเออโอเคครับเล่นต่อได้ คารมบ่ธรรมดาเดะครับสำอางนี่ก็ได้ มีขัดมีหนุนคือกันครับเป็นนกปากสั้นปากน้อย ปากเร็วดี ส่วนอื่นๆพี่น้องก็ฟังเสียงเอาครับผมสิบ่บรรยายเกินไปนี่ มันก็สิเป็นการเก่งปาก คารมคนดีกว่าคารมนกแบบนั้นบ่เอาครับ นกผมตามจีบมาปีหนึ่งพี่น้องกว่าสิได้มาเล่น เจ้าสำอางนะครับ จากขอนแก่น พาไปศรีสวัสดิ์นำเที่ยวหนึ่ง ออกแล้วครับ มีนกเขาหัวมีครับเสียงกลาง บินออกไปแล้วก็กลับมาอีกพี่น้อง บางเดี๋ยวผมสิปล่อยไว้จนค่ำมันสิได้บ่ครับตอนนี้ เจ้าสมางบ่ได้อยู่สูงครับอยู่ต่ำๆซื่อนี่ แต่นกป่าอยู่ปลายต้นผักเกษตรครับ เราจะพาพี่น้องขึ้นไปเทิงห้องก่อนครับ ไปฟัง นกแต่ละตัวครับ เจ้าไม้ห้วยน้ำขาว เจ้าของขวัญแล้วก็ เจ้านำขบวนนะครับสามตัวเดี๋ยวจังลงมาเอานกครับพี่น้อง ได้บ่ได้ก็จังว่ากันครับ ไม่มีปัญหาดอก เอานะครับ พี่น้องท่านใด สิสั่งดินเหยียดกะหลังวันที่เก้าแล้วพี่น้องเด้อนะครับวันที่สิบสิบเอ็ดนาทีส่งได้แล้วล่ะ ครับผมก็สิไปเอามาตะบาน สำหรับดินเอียดครับ รอบนี้เอามา หมดแล้วครับผมโอ้ พอเดือนครับหมดเลยขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับผมไปกลับไปฟังคารมนกพี่น้องมานี่ เอาพอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง เจ้าสำอางสุดท้ายนกปลาบ่ลงนะครับเด้อก็เลยเอาลงแล้ว เป็นจังไดครับพี่น้องได้ฟังคารม ทั้งสี่ตัวครบแล้วครับนี่ ขึ้นไปท่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับแล้วก็ลงมาเก็บเจ้าสำอางได้ยินเสียงนก ขันอยู่สายไฟครับตอบเลยมัน นกปากเบาพี่น้องเบิ่งปากนิดหน่อยครับนี่ ตอนแรกผมติดสัญญาใจนะ มีคนถามแบงอยู่ก็เลยผมติดสัญญาใจกับเจ้าของ เจ้าของเก่าเพิ่นวันนี้ก็เลย ยานนกป่วยพี่น้อง ก็เลยเปิดไว้สี่ใบเท่าครับสำหรับค่าตัวเจ้าสมางสี่ใบเท่านะครับ สี่พัน บาท ครับ คือราคาที่แบ่งมา เป็นนกป่าลอยนะครับทั้งสี่ตัวนี่เป็นนกป่าลอย ก่อนครับ มาอยู่ที่พี่น้อง ในควาไว้พุ่นนะ เป็นนกป่าลอยครับเจ้าสมานี่ก็ได้นกอายุแปดปีครับแปดปีนี่แหละ ครับ แปดปีก็เลยสิเข้าเก้าปี ถามว่าอายุหลายบ่นะครับลางคนเพิ่นก็ว่าหลายแต่คัน ผมคือบอกผมคือผมบอกไปแล้วครับพี่น้องไปเทียบกับนกพีชานเนาะเพชรสำเภาทองนะที่พี่วันเรียนอยู่นะ สิบสี่ปีครับพี่น้องสิบสี่ปี ผมก็เลยว่าสมางบ่หลายดอกครับพี่น้องยังสิพาไป ท่องยุทธภพหลายอยู่พี่น้อง ครับราคานกนะครับราคาแบ่ง อ่านำขบวน สามพันเก้า ครับ สำอาง สี่พัน ไม่หวยน้ำขาวหรือว่าปีใหม่นี่ เจ็ดพัน บาทครับราคาแบ่งมาแล้วก็เจ้าของขวัญนะครับที่แบ่งมาล่าสุดเขามาเสริมทัพเป็นสี่ประการนี่ราคา เจ็ดพัน คือกันครับพี่น้องครับ เอา เมื่อหันไปทายตะนกลืมทายสาวให้พี่น้องเบิ้งเราสิพาไปเบิ้งสาวใหม่ครับสิบเมตรที่สั่งมาจากร้านอนันต์สายห้าครับผม นี่แหละครับนำขบวน นกต้อรักเบอร์หนึ่งผม แต่ว่า ค่าตัวถือก็มู <laughs> ในบรรดาสี่ตัวครับแต่ว่าคันขึ้นมาได้นี่โอ้ยหมูแตกจนจนน้ำกลน ยังคิดอยู่ว่ากันเขาลองเลี้ยงนี่คือสิได้เซาเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้องเลย ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งสาวครับ สาวสร้างมาใหม่พี่น้องสิบเมตรนะครับ สาวยี่ห้อโต้นกรุ่นสองนะครับรุ่นสีน้ำตาลรุ่นที่ผมสั่งให้พ่อบาท แล้วก็สั่งให้ป้ามาดหรือว่าป้าพี่ละพงษ์อยู่เชียงรายนะครับรุ่นนี้แหละ รุ่นสองแต่ว่าอันนี้เป็นสิบเมตรครับพี่น้อง ผมเคยใส่รุ่นแรกนะครับใส่แปดเมตรแล้วก็สิบสองเมตรแต่ว่าสิบสองเมตรมันยาวไปครับมันเกิน ผมอาจไม่ได้ใส่ประโยชน์หลายปานนั้นนะผมเลยแบ่งให้ พี่ต้นเฉลิมสุขนะครับอยู่นครสวรรค์ <coughs> คนที่แบ่งเจ้ามิตรภาพไปนั่นนะครับพี่น้อง ผมแบ่งให้เพิ่นตอนนั้นซื้อมา พันสี่ผมว่าพันสี่พันสาม นะครับตอนรุ่นรุ่นแรกนะครับสีเขียวยี่ห้อต้นนกสีเขียว แต่ว่า ถอดออกคอนึงให้จังได้นี่แหละตอนนั้นนะครับ แบ่งให้เพิ่นแล้วอันนี้ผมสั่งมาหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับราคาราคาโอน แต่ขันปลายทางนะสิเพิ่มอีกร้อยหนึ่งพี่น้อง ร้านอนันต์สายห้านะครับเคยใส่บริการกัน หลายเทื่ออยู่สั่งมาให้พี่เอนำโอ้ หลายเทื่อพี่น้องหลายอันแล้วอันนี้ใส่หัวสาวจากพี่ชัยวัฒน์นะครับนี่ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเล็กน้อยๆ อันนี้ผมถักซัวข้าวซื่อๆหรอกครับนี่ ที่จริงเสียหาเสียกหน่อยวันนี้มาถักกับมันบ่มีก็เลย ต้องได้ใส่เสียกแง่ไปก่อนเดี๋ยวหาเสียกหน่อยได้ เสียกแน่รอนนะครับเสียกวาวเนี่ยนะจังจังเปลี่ยนครับพี่น้อง ครับ ใหม่ๆครับสดๆร้อนๆเฮ็ด สายสะพายมาขึ้นนี่ครับ ยี่ห้อต้อนกอันเก่าสีเขียวนะครับแปดเมตร พอดีมี เอฟ ซี จากบุรีรัมย์นะครับบ่ท่านเอ่ยชื่อเพิ่นดอกเพิ่นปิดไปแล้วครับพี่น้องแต่บ่ท่านส่งให้เพิ่น เพิ่นว่าเอาพร้อมต่อเลยว่าซั่นว่า บ่ต้องถอดหัวบ่ต้องถอดหยังออกนะครับไปถึงสายสะพายไปหมดอันนะครับพี่น้อง เอาไปต่อได้เลย กับพะเนียดอีกสองหลังครับเพิ่นปิดไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดสินใจเอานกต่ออยู่กำลังคิดว่าซั่นว่า ตอนแรกเพิ่นก็แบ่งแต่พะเนียดก่อนแล้วครับ เอฟ ซี จากบุรีรัมย์ครับ ยี่ห้อนี้แข็งดีครับพี่น้องแข็งดีอยู่อันนี้จากผู้ใส่จริง ครับประมาณนี้ครับผม ท่านใดสนใจไม้กระดูกใสครับโทรมาเด้อพี่น้อง หรือว่าสนใจนกต่อผมแบ่งสุดตัวแล้วครับผมบ่กักดอก บางคนว่าโอ้ยกักแต่ตัวดีๆไปเล่นบ่บอครับผมแบ่งมาแพงกับแบ่งแพงท่านละครับผม บ่ได้กักเลยโทรมาเลยครับศูนย์แปดแปด เจ็ดสี่หนึ่ง สามเก้าสี่สี่ ศูนย์แปดแปดเจ็ดสี่หนึ่งสามเก้าสี่สี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกัน วันอาทิตย์ครับ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ